สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับเรา
วันนี้พบกับเรา
ช่อง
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 ช่อง ช่อง นพดล Channel
ว้า ว <laughs> วันนี้วันเราว่างนะครับ รู้
ว่างอะไร
หัวละสองร้อยอะครับ น้องๆ
วันนี้เราจะไปตัดด้วย
แล้วมามาดูกันนะครับ ว่าสองร้อยเป็นยังไงบ้าง ไปเลย แล้วก็มาถึงร้านแล้วนะครับ เราก็ลงจากรถ มา ไปครับ
คนเยอะใช่ไหม
สวัสดีครับ
โอ้โห
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเราเสร็จเหมือนกัน เดินเข้าไป ที่มาแบบนี้เลย ก็ไม่ได้บอกยูทูบอะไร สวัสดีครับ ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ตัดผมหัวละสองร้อย ถ้าใครอยากมาก็มาที่นี้ได้ครับ
ครับ ยินดีต้อนรับครับ ร้านตัดผมไมคัทครับ เปิด สิบเอ็ดโมงปิดรับคิวสุดท้าย สองทุ่มครับ ปิด สามทุ่มครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ